สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆเป็นกังวลใจกันมากที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้ แม้ว่าลิเวอร์พูลของเราจะเอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้อย่างงดงาม สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา แต่เราก็ต้องเสียนักเตะแกนหลักสำคัญในแดนหน้าอย่างทางโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ไปจากอาการบาดเจ็บด้วยเช่นเดียวกัน เขาถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองในครึ่งเวลาหลัง แต่ก็เล่นได้เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น ก่อนจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออก และเป็นดิวอโอริกี้ที่ถูกส่งลงมาทำหน้าที่แทนในช่วงที่เหลือของเกม ด้านเยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็ออกมายืนยันไปแล้วว่าฟีร์เมียโน่มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง และจะทำให้เขาพลาดการลงสนามในเกมกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอนสุดสัปดาห์นี้ ล่าสุดอลิสซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลกับทางฟีร์เมียโน่ด้วย ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเพื่อนรักรายนี้ ผมหวังว่ามันจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่หนักมากนะ อลิสซอนกล่าว ผมได้คุยกับเขามาแล้ว และผมก็เชื่อว่าในช่วงเวลานั้นของเกม เราจำเป็นจะต้องเป็นกังวลเอาไว้ก่อน และมันก็เป็นมาตรการเพื่อการป้องกันเอาไว้ก่อนด้วย ดังนั้นการเปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลนะ บางทีเขาอาจจะต้องเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมอีก แต่นี่ถือเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องป้องกันเอาไว้ก่อน อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อมั่นว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ต้องเป็นห่วง ผมหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาลงซ้อมได้ในเร็ววันนี้ และเขาจะได้ไม่พลาดการไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในช่วงพักเบรกทีมชาติที่จะถึงนี้ด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวที่เป็นผลพวงมาจากเกมกับแอตเลติโกมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูควันหลงที่มีความเชื่อมโยงต่อเนื่องกันไปเลย แต่ว่าคราวนี้มาเป็นความคิดเห็นของทีมคู่แข่งอย่างตราหมีกันบ้าง เมื่อทางแยนโอบลัคผู้รักษาประตูของพวกเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้และออกมาตั้งแง่ถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่เขามองว่าเอ็นเอียงไปหาฝั่งลิเวอร์พูล คุณคงจะไปโทษใครสำหรับเรื่องนั้นไม่ได้หรอกนะ แต่เราได้สู้อย่างเต็มภาคภูมิแล้ว และคุณต้องไม่ลืมว่าเกมนัดนี้เรามีผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคน หลังจากทางฟิลิเป้ถูกไล่ออกจากสนามไป โอบลัคกล่าว พวกเขายิงได้สองประตูอย่างง่ายๆเลย ซึ่งนั่นไม่ใช่ควรสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา หลังจากเสียสองประตูเช่นนี้ มันก็เป็นงานที่ยากมากๆ ที่จะกลับมาสู่เกมได้ และมันก็ยากมากขึ้นไปอีก เมื่อเราเหลือแค่สิบคน ความรู้สึกมันไม่ได้ดีที่สุดหรอกนะ แต่เราก็ยังสู้และได้ทำทุกอย่างที่เราสามารถจะทำได้แล้ว ทุกอย่างยังคงเปิดกว้าง เราต้องพึ่งพาตัวของเราเอง และคว้าชัยชนะในสองเกมที่เหลือให้ได้ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ตอนเกมแรกที่เราเจอกับลิเวอร์พูล เราก็เจอสถานการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง และเราก็ต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้อีกครั้งในเกมเมื่อคืนวันพุธ มันยากที่จะพูดถึงเรื่องเหล่านี้ แต่มันคือความจริงที่การตัดสินของกรรมการกลายมาเป็นสิ่งที่ลงโทษเราเป็นอย่างมากเลยนะ ในเกมกับ เอฟ ซี ปอร์โตและ เอ ซี มิลาน มันก็มีจังหวะที่คล้ายๆกันแบบนี้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือในเกมเหล่านั้นนักเตะไม่ได้ถูกลงโทษหรือไล่ออกจากสนามแบบนี้ นี่คือการตัดสินใจของกรรมการที่เราไม่สามารถจะเข้าไปยุ่งได้ และเราก็คงจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ด้วย ผมอาจจะไม่ได้เห็นการฟาวล์อย่างใกล้ชิดนะ แต่ผมคิดว่ากรรมการได้แจกใบเหลืองไปแล้ว แต่เปลี่ยนมาเป็นให้ใบแดงแทน ผมพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เห็นจังหวะฟาวล์ แต่หากถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ขึ้นในเกมอื่น หรือเป็นวันอื่น มันก็คงจะไม่ใช่ใบแดงจริงไหม คำตอบก็คือใช่เลยมันเป็นอย่างนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูความคิดเห็นของทางแกรี่ เนวิล อดีตแบ็คขวากัปตันทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างดีกว่า เขาเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของทางเรดเดวิลเอง ก่อนจะไต่เต้าขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ และลงเล่นเพียงสโมสรเดียวตลอดเส้นทางอาชีพยาวนาน สิบเจ็ด ปี ได้ลงสนามให้กับพวกเขาไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เกม นับตั้งแต่ retire เนวิลก็ได้ผันตัวมาเป็นกูรูให้กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ และเจ้าตัวก็ได้ใช้หน้าที่การงานดังกล่าว ในการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงลิเวอร์พูลอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเนวิลก็ได้ออกมาพาดพิงถึงทีมของเราอีกแล้ว แต่หนนี้เขาได้ถูกถามนำก่อนว่ามันจะมีสโมสรใดบ้างที่เขาจะพิจารณาย้ายไปเล่นด้วย หากต้องอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป ผมไม่รู้ว่าจะไปลงเล่นให้กับทีมไหนดีนะ แต่ที่แน่ๆเลยก็คือมันมีอยู่สามทีมที่ผมไม่มีทางจะไปเล่นให้ เนวิลกล่าว ผมไม่มีวันไปเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และลีดส์ยูไนเต็ด อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในหนึ่งล้านปีนี้ ผมไม่ได้รู้สึกย่ำแย่อะไรสำหรับนักเตะที่ย้ายจากทีมของเราไปเล่นให้กับสโมสรเหล่านั้นหรอกนะ แต่โดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมจะไม่มีวันทำแบบนั้น ความเป็นอริกันระหว่างพวกเรามันมีมากเกินไป หากถามผมว่าในโลกที่ perfect ตอนที่ช่วงเวลาที่ผมยังลงเล่นอยู่ มันจะมีสโมสรไหนที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม และเป็นสโมสรที่มีความเหมาะสมบ้าง คำตอบก็คงจะเป็นอาร์เซนอลคือเบอร์หนึ่งเลย สนามไฮบิวรี่ของพวกเขาเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และผมก็มองว่าพวกเขาได้ทำสิ่งต่างๆ ในแนวทางที่ถูกต้อง เช่นเดียวกันในพรีเมียร์ลีกผมยังชอบทีมอย่างแอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะใหม่กันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกของเรา ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัค ศูนย์หน้าฟอร์มแรงของทางเรอัลโซเซียดัดและทีมชาติสวีเดน เขาได้กลายมาเป็นที่จับจ้องมากยิ่งขึ้น หลังทำผลงานสุดยอดให้กับทีมชาติ ระหว่างศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่เจ้าตัวจะยุติข่าวลือทั้งหลายเรื่องการย้ายทีมด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด ทั้งนี้เขาทำไปแล้ว สาม ประตูจาก เก้า เกมแรกในลาลีกาซีซั่นนี้ และช่วยให้โซเซียดัดผงาดขึ้นมารั้งจ่าฝูงของตารางเหนือสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริด แอตเลติโกมาดริด และบาร์เซโลนา ทั้งนี้แม้เจ้าตัวจะมีความสุขกับต้นสังกัดปัจจุบัน แต่ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีเองก็ได้เปิดช่องสำหรับการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในอนาคต เมื่อเขาออกมายอมรับเองเลยว่าการมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกคือความฝันสูงสุดของเขา ผมอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมแล้วในตอนนี้ ผมมีความสุขอย่างมาก อิซักกล่าว อย่างไรก็ตามสักวันหนึ่งมันคงจะเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆ หากผมได้ย้ายไปลงเล่นในประเทศอังกฤษ พวกเขามีสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นั่น หก หรือ เจ็ด ทีมเลยนะ มันเป็นการแข่งขันกันในระดับสูง และแน่นอนว่าวันหนึ่งในอนาคตข้างหน้าพรีเมียร์ลีกจะเป็นตัวเลือกของผม นักเตะทุกคนต่างก็อยากจะเห็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดด้วยกันทั้งนั้น และไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ผมเองก็มีความคาดหวังส่วนตัวที่ผมต้องการจะเติมเต็ม ดังนั้นเราจะมารอดูกันว่าเส้นทางนี้จะพาผมไปถึงที่จุดไหนในอนาคตข้างหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ได้รับความสนใจจากทีมของเราอยู่ด้วยเช่นเดียวกันและดูจะมีความเป็นไปได้มากกว่า เขาคนนั้นก็คือทางฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ปีกฟอร์มแรงของเจ้าสัวน้อยฟูแลมที่ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวหลังได้ลงประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและยังคงทำผลงานสุดยอดต่อเนื่องมาในซีซั่นนี้ด้วย เมื่อเขากดไปแล้วสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนามเจ็ดนัดในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ทั้งที่ลงเล่นเป็นตัวริมเส้นและมิดฟิลด์ตัวรุกจนกลายมาเป็นที่จับจ้องของหลายสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศ ประกอบกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาที่ก็เหลืออยู่แค่เพียงหกเดือนเท่านั้นทำให้ฟูแลมไม่ได้มีตัวเลือกมากนักนอกจากการเร่งขายเขาในเดือนมกราคมเพื่อหวังได้ค่าตัวกลับมาบ้างหาไม่แล้วจะเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลยเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ อันที่จริงแล้วทางฟูแลมเองก็มีความพยายามจะเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ข้อเสนอสุดท้ายของพวกเขาก็ถูกเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะตอบปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเลยว่าจะสามารถคว้าลายเซ็นของทางคาร์วัลโญ่มาครอบครองได้ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เป็นใจอยู่ในเวลานี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาจะต้องออกแรงแย่งตัวดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้กับทางลีดส์ยูไนเต็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเซาท์แฮมป์ตันที่ต่างก็ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ด้วย นั่นยังไม่นับรวมบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปทั้งเรอัลมาดริด โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แอตเลติโกมาดริด เบนฟิก้า เอฟซีปอร์โต โอลิมปิกลียง และ เอสโมนาโก ที่ก็เกาะติดสถานการณ์ของเขาอยู่อย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ